ที่ห้องประชุมอาคารศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายณัฐกาญจน์ ศรลัมพ์ นายกสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย ประธานสภาคนพิการทุกประเภทประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ เข้าร่วมในการประชุมอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่ 3 ปี 2567 ในฐานะรองประธานอนุกรรมการคนที่ 3 โดยมีนางพัชรี สาราสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดการประชุม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยประธานชมรมคนพิการทางสติปัญญา ประธานชมรมคนพิการทางออทิสติก และประธานชมรมคนพิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมายเข้าร่วมการประชุม โดยมีระเบียบวาระเรื่องสืบเนื่องในการคัดเลือกคนพิการและผู้ดูแลคนพิการที่ประสบความสำเร็จด้านการกู้ยืมเงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเพื่อประกอบอาชีพประจำปีงบประมาณ 2567 พร้อมทั้งการรายงานผลการจัดโครงการพัฒนาและขับเคลื่อนแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัด ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2566 ถึง 2567 ที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ฉบับที่ 6 การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อการจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และจัดทำแผนปฏิบัติการตามแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์ ภายใต้แผนงานที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ พร้อมกันนี้ได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบถึงสถิติข้อมูล การจัดทำบัตรประจำตัวคนพิการ และสรุปผลการดำเนินงานกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปีงบประมาณ 2567 นอกจากนี้ที่ประชุมได้มีเรื่องเสนอเพื่อพิจารณา ประกอบด้วยการขออนุมัติโครงการส่งเสริมอาชีพเพื่อสร้างทักษะเสริมรายได้ให้กับครอบครัวของศูนย์บริการคนพิการ ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นเงินจำนวน 29,218 บาท และพิจารณาอนุมัติโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ ประจำปี 2567 จำนวน 113 หลัง เป็นเงินจำนวน 4,368,097 บาท 35 สตางค์ ซึ่งในที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบ